สวัสดีค่ะสมายค่ะพบกับสมายค่ะหลังจากที่เรานะคะพบกับพี่ไมเอกมานานหลายคลิปแล้วค่ะและวันนี้ค่ะสมายอยู่กันที่บริษัท รีโวเมด ไทยแลนด์ จำกัดนั่นเองค่ะ และสมายนะคะพาไปพบกับพี่ๆท่านไหนนะคะรอติดตามชมได้เลยค่ะไปกันเลย ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันกับพี่ต้อมแล้วนะคะพี่ต้อมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณทางสมาคมศิษย์เก่านะครับที่กรุณาแวะมาเยี่ยมเยียนนะครับที่ Rivermate ของเรานะครับผมครับชื่อต้อมนะครับศิริพงษ์ สีใสไพรครับ วิศวกรรมอุตสาหการ รุ่น 6 นะครับ รหัส B4201649 นะจำได้ นะครับปัจจุบันนะครับก็เป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท Rivermate ไทยแลนด์จำกัดครับผม
ทำไมพี่ต้อมเนี่ยถึงได้รับฉายาว่าเป็นคุณชายค่ะ
อ๋อเพื่อนๆมักจะเรียกว่าชายต้อมนะครับ
อืม
ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับว่าเกิดมาในตระกูลที่ร่ำรวยนะครับ เพราะผมไม่เคยตื่นเช้าไปเรียนนะครับผมไม่เคยตื่นเช้าไปเรียนนะครับ คือถ้า คาบไหนเรียนเช้าจะไม่ค่อยเจอผมนะครับเนื่องจากกลางคืนนอนดึกครับเล่นเกมดึก
อืม
ก็ตื่นเช้าไม่ค่อยได้เพื่อนๆเลยจะเรียกว่าเป็นคุณชายครับ
อ๋อ
คุณชายจริงๆก็คือคุณชายตื่นสายนะครับ
และนี่ก็คือเป็นที่มาของฉายาคุณชายนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ ตอนที่พี่ต้อมเรียนจบนะคะพี่ต้อมเรียนจบมาปีไหนคะแล้วก็ทำงานที่ไหนมาก่อนไหมคะ
อ๋อครับผมจบปี 2547 ทำงานพักหนึ่งซึ่งต้องบอกก่อนว่าอุตสาหเนี่ยมันตอนเรียนเราก็รู้เนาะอุตสาหมันเหมือนกับเหมือนเป็ดนะครับคือเราเรียนทุกวิชาของคนอื่นเลยแต่เราไม่ได้เก่งอะไรสักอย่างหลังจากนั้นจบมาก็ทำงานแป๊บเดียวก็ไปต่อ MBA ตามที่สมัยนั้นนิยมครับ
อืม
ต่อ MBA เสร็จก็มาทำงานบริษัทที่ปรึกษา2 ปีแล้วก็ให้เรียนต่อปริญญาเอกด้านนวัตกรรมการจัดการ
ทำไมถึงได้เริ่มต้นประกอบกิจการเป็นของตัวเองขึ้นมา
ช่วงที่อยู่บริษัทที่ปรึกษาเราก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนทางด้านการตลาดแฟนเราเนี่ยอยู่ในอุตสาหกรรมของพวกเครื่องสำอางอาหารเสริมสุขภาพและความงามเขาจะเป็นพนักงานขายหรือเป็นเซลล์นะครับซึ่งเขาจะเก่งด้านการขายเอาประสบการณ์ของสองคนมารวมกันบวกกับโอกาสที่เราเห็นเงินทุนเราไม่ได้เยอะก็เลยต้องใช้ความรู้และทักษะเยอะเยอะหน่อยหนึ่ง
ตอนนี้ค่ะสถานประกอบการของพี่ต้อมค่ะทำอะไรบ้างมีลูกค้าที่ไหนยังไง
ที่ Rivermate เองนะครับเราเป็นโรงงานรับผลิตเครื่องสำอางและอาหารเสริมภายใต้แบรนด์ของลูกค้าคือเราเป็นคนผลิตให้เขาไปขายนะครับครบวงจรนะครับเครื่องสำอางก็ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยครับผมไปยัน เล็บเท้าเลยอาหารเสริมบำรุงผิวลดน้ำหนักแล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันจบครบทุกอย่างครับทั้งแพคเกจจิ้งทั้งการตลาด
มีแนวทางที่จะขยายธุรกิจหรือว่าเปิดธุรกิจใหม่บ้างไหมคะ
จากเดิมที่เรามี1โรงงานเราก็ขยายเป็น3โรงงาน ซึ่งแยกผลิตเครื่องสำอางแล้วก็อาหารเสริมพนักงานก็ตอนนี้ประมาณ250คนก็ปีหน้าก็มีแผนจะขึ้นโรงงานที่4นะครับก็จะเป็นลายที่มันครอบคลุมมากขึ้นแล้วก็รองรับการผลิตที่เติบโตแล้วก็ในส่วนของตลาด เราก็จะขยายไปตลาดต่างประเทศซึ่งปีนี้ก็เริ่มแล้วครับอย่างที่บอกเราพยายามจะหาธุรกิจใหม่ๆเพื่อความยั่งยืนลดความเสี่ยงในการทำธุรกิจ
ถ้าเกิดว่ามีน้องๆทางมทสเนี่ยสมัครงานกับพี่ต้อมอะค่ะพี่ต้อมจะสัมภาษณ์เองเลยไหมคะ
ในด้านของผลิตกับการตลาดก็จะสัมภาษณ์เองตลอดปีนี้แหละที่มีน้องมาสมัครในเรื่องของตัววิศวกรที่ช่วยดูแลการผลิตและโรงงานตรงนี้เรากำลังมองหาอยู่เยอะเหมือนกันส่วนใหญ่ manager หรือฝั่ง C level เนี่ยจะสัมภาษณ์เองเพื่อดูทัศนคติเราอยากจะรู้แนวทางวิธีคิดหรือทัศนคติในการทำงานของเขาความรู้อ่ะมันมาสอนกันได้แต่ทัศนคติอ่ะมันเปลี่ยนยากครับ
คำถามนะคะที่หลายคนนะคะฝากมาถามพี่ต้อมนะคะว่าพี่ต้อมเนี่ยมีเคล็ดลับอย่างไรที่ทำให้ธุรกิจอะค่ะประสบความสำเร็จค่ะ
จะบอกตัวเองหรือเตือนตัวเองหรือระลึกอยู่เสมอว่าของฟรีไม่มีในโลกทุกอย่างคือการแลกเปลี่ยนที่เหมาะสมครับถ้าเราอยากจะให้ธุรกิจเติบโตเราก็ต้องทำให้มันเหมาะสมกับสิ่งที่เราอยากจะได้อยากจะได้ยอดขายมันร้อยล้านพันล้านเราก็ต้องทำมากกว่าตอนที่เราได้10 ล้านถ้าเราทุ่มเทมากกว่าคนอื่นก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่นของฟรีไม่มีในโลกอยากได้อะไรต้องเอาของที่มันเหมาะที่มันควรไปแลกเปลี่ยนแล้วเราจะได้มาครับ
เห็นว่าพี่ต้อมเนี่ยได้มีการบริจาคทุนการศึกษามาให้กับทางสมาคมอะค่ะ
อ๋อครับ
มูลค่า 100,000 บาทค่ะแต่ว่าพี่ต้อมเนี่ยบริจาคเงินมาตลอดค่ะ โดยที่แบบไม่ได้บอกใครนะคะทำไมพี่ต้อมถึงได้แบบมีความคิดที่จะบริจาคเงินคะ
การให้อีกปัจจัยสำคัญที่เราจะขับเคลื่อนสังคมของพวกเราได้ถ้าณวันหนึ่งที่เรามีความสามารถมากพอที่จะช่วยเหลือคนอื่นผมมองว่ามันเป็นการให้กำลังใจอันนี้ก็ฝากทุกคนไปกดติดตามเพจของสมาคมศิษย์เก่าด้วยครับถ้าเป็นน้องๆหรือการให้ทุนที่น้องๆที่กำลังเรียนอยู่เราก็มองว่านี่คือเป็นหนึ่งกำลังใจของรุ่นพี่ที่ส่งไปถึงน้องๆเพราะเราเคยผ่านตรงนั้นมาแน่นอนว่าเรียนก็ยากแล้วถ้ายังต้องมาห่วงว่าจะมีตังค์กินข้าวหรือเปล่าเนี่ยมันยิ่งยากกว่าเดิมเราก็มองว่าอ๋อมันนี่คือสิ่งที่เราจะช่วยได้ซึ่งถ้าดูในของเพจสมาคมเราก็จะเห็นว่าทุกคนก็ต่างช่วยเหลือกันอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่ามันคือการให้โอกาสและเป็นการให้กำลังใจกับน้องๆนะครับอยากจะเรียนเชิญทุกคนนะครับมาช่วยกันสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านทุนการศึกษาหรือเรื่องอื่นๆของสมาคมนะครับ
ฝากช่องทางติดตามบริษัทแล้วก็ติดตามพี่ต้อมค่ะ
Facebook Instagram TikTok นะครับ Revomed สามารถ search ได้เลยหรือถ้าเป็น Line แอดก็ @revomed ครับ REVOMED
ครั้งหน้านะคะเราจะไปติดตามพี่ๆท่านไหนกันรอติดตามชมได้ที่ YouTube SUTA-Official ได้เลยค่ะบ๊ายบา
ได้ครับ
ย